ไคสะนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ก็เป็นแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโหดมากๆนะครับในเรื่องของ damage นะครับแล้วก็ critical ในช่วง late game เนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นกันนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ของเขาให้แบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะนะครับสำหรับ skill ของเขานะครับ skill ของเขาเนี่ย skill ติดตัวเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกเราสามารถที่จะเพิ่มความสามารถอัปเกรด skill หนึ่งถึง skill ที่สามได้นะครับเหมือนกันกับ Angel ใน Marvel Super War เลยนะครับเงื่อนไขก็คือเราจะต้องทำ damage พื้นฐานตรงนี้ให้ถึงตาม skill ที่เขากำหนดนะครับอย่างเช่น skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นการสร้างความเสียหายด้วยกายภาพนะครับเราก็ต้องมาทำความเสียหายกายภาพพื้นฐานตรงนี้ให้มันถึงตาม skill ที่หนึ่งที่เขากำหนดเราถึงสามารถที่จะอัปเกรด skill หนึ่งได้ประมาณนี้นะครับเราต้องซื้อ item นะครับไม่งั้นก็ เพิ่มอัปเกรดเลเวลตัวละครนะครับให้ damage พื้นฐานเนี่ยมันถึงนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อ item ให้ดูนะ นะฮะ พอผมซื้อ item นะครับนี่เลยนะครับเราสามารถที่จะอัปเกรด skill ที่หนึ่งได้นะครับก็เพราะว่า damage พื้นฐานเนี่ยมันได้แล้วนะครับ เราถึงสามารถจะอัปเกรดได้นะครับ skill อื่นก็ skill อื่นก็เหมือนกันเลยนะนะครับเหมือนกันเลย ติดตัวอย่างที่สองนะครับจะเป็นการเก็บ stack นะเวลาเรากดโจมตีธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นการเก็บ stack พอเก็บครบห้าชั้นเนี่ยนะครับมันก็จะลบ stack ออกแล้วก็สร้างเป็นความเสียหายเวทนะครับ เหมือนกันกับ Angel เลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นการปล่อย missile ออกไปอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าแบบเรายังไม่ได้อัปเกรดนะมันจะปล่อยได้แค่หกลูกถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดมาแล้วเราจะปล่อยได้ถึงสิบสองลูกเลยทีเดียว skill ที่สองนะครับจะเป็นการสร้าง damage ในระยะไกลนะครับแล้วก็เก็บ stack ให้เราด้วยสองชั้นนะครับ ส่วน skill ที่สามนะครับจะเป็น skill เคลื่อนที่นะครับอย่างนี้เลยอันนี้คือผมอธิบายให้แบบให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะ skill ที่หนึ่งถึง skill ที่สามถึงแม้จะอัปเกรดมาเนี่ยก็ใช้เหมือนกันนะครับผมอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆเลย ส่วน ulti ของเขา ulti ของเขาเนี่ยเราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามมันติดสัญลักษณ์เรานะครับเราถึงสามารถที่จะใช้ ulti ได้ เนี่ยติดสัญลักษณ์นะครับ พุ่งไปหานะครับ เราต้องทำให้มันติดสัญลักษณ์เราอะเราถึงจะกด ulti เพื่อพุ่งไปหาได้ ประมาณนี้นะครับเอาไว้ ใช้ตอนที่แบบเลือดฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วมันจะหนีเรานะครับเราค่อยกด ulti ไปหามัน การ combo ก็ไม่ยากนะครับ เป็นการเลี้ยง skill ที่หนึ่งนะครับ กับ skill ที่สองนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ พอเขาใกล้จะตายแล้วเนี่ยนะครับ เราค่อยกด ulti พุ่งเข้าไปนะครับ หรือไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ถ้าเขาไม่หนี ถ้าเขาหนีเนี่ยค่อยกด ulti นะครับ skill สามก็เอาไว้เคลื่อนที่นะครับ เข้าใจง่ายๆเนาะหนึ่งกับสองเนี่ยทำ damage สามกับสี่เนี่ยเอาไว้เคลื่อนที่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นกันนะครับ จัดไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในแมตช์แล้วนะฮะ โอเค เลล่านะครับของเรา จริงๆตัวนี้ก็เอามา jungle ก็ได้นะนะครับ ผมลองเอามา jungle แล้วมันก็โหดดีนะ แต่ว่าผมลืมอัดให้ตายเถอะ จริงๆไม่ได้ลืมอัดหรอก อัดไปแล้วนะฮะ แต่ลืมเปิดไมค์นะ <laughs> เสียงไม่มีนะฮะ โอเค ปากวอลไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ มาร์ฟโอ้ใครวะเนี่ย ดราเวนนะฮะ ตัวใหม่เหมือนกันเลยนะฮะ ดราเวน ดราเวน บอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับ เราต้องรีบเกิดนะฮะ เราต้องรีบมี item นะครับ ถ้าเราอัปเกรด skill ที่หนึ่งได้เนี่ย บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ ยิงแรงมากนะฮะ ตอนนี้เราก็ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ เราไม่ได้มากับ support ไง เรามากับ carry นะ ถ้าเกิดว่าเรามากับ support เนี่ย เราจะเกิดไวมากเลยนะ มุนโดกับดราเวนนะครับ จริงๆ แมตช์นี้ผมอยากเอามาเล่นป่ามากเลย แต่ว่า มีตัวมังกรอยู่แล้วไงนะครับ ผมก็เลยไม่อยาก ไปแย่งเขานะฮะ เดี๋ยวเขาด่าพ่อ <laughs> เพราะว่าตัวเขาเป็น jungle โดยตรงไง เอาเรียบร้อยแล้วครับผม อาคาริเรา เก็บอีฟลินไปได้นะครับ โอเค อย่างน้อยทีมเราก็ตีไข่แตกแล้วนะฮะ ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยนะครับสำหรับ kill แรกของทีม <laughs> เอาเลยไหมจิง อยู่ในหญ้า อยู่ในหญ้า เอาเพื่อนจะเอาว่ะ เอาดาเว่น ไม่ได้ครับ ไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเข้า อย่าเข้าเลย อย่าเข้าเลย <laughs> รอให้มันสัก เลเวลสี่ เลเวลห้า มี ulti ก่อนค่อยเข้า ตุ้ม เต็มเต็ม พลาดเลยห้ามังกรกู แม่ นี่ก็จะเอาป้อม จัดเลยไหมเพื่อน รู้สึกว่าเขาจะหยามเราเกินไปแล้วนะ เอาเพื่อนจะเอาครับ เพื่อนจะเอาดาเว่นก่อนเลยฮะ ไปครับ เพื่อนดาเว่น ดาเว่นไปไหน ตาม มาเรียบร้อยฮะ ได้ไหมมุนโด มุนโดไม่ได้ครับ มุนโดเกาะเยอะจัดนะฮะ อย่างน้อยเราก็ได้ตัวหนึ่งแล้วฮะ เราตีไข่แตกแล้วนะฮะ เราดีใจแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โห ถือว่าใช้ได้อยู่นะตัวนี้นะครับ แต่เสียดายนะครับ มันไม่มีซีซีอ่ะ ถ้ามีซีซีมันจะโกงมากเลยนะตัวนี้ อย่างน้อยก็ สตง stun slow อย่างนี้ก็ยังดี <laughs> ไป กลับบ้านก่อน สองพันสี่ร้อย แล้วตอนนี้ กูอยู่ตัวเดียวเนี่ยกดกูใหญ่เลยนะ แม่ จิงอยู่ไหนมาครับจิงจิงมาแล้ว เพื่อนสนิทกูมาแล้ว ตีบวกอุ้มหนึ่งดอกเอามาครับอาคาลิกู อาคาลิอาคาลิใจเย็นอาคาลิอาคาลิจ๋า เรียบร้อยแล้วฮะอาคาลิผมแต่ไม่เป็นไรนะฮะชีวนามาเสริมครับชีวนามาครับ เอาดาเวนครับดาเวนเรียบร้อยครับวู้ วู้ โอ้โหมาซีดันกลางอีกนะฮะ ใช้จังหวะที่เรามาตะลุมบอลกันข้างล่างนะครับตอนนี้ผมขอ warp กลับบ้านก่อน บอกได้ว่าโดน combo ทีเดียวเนี่ยผมนอนยาวแน่นะฮะถ้าไม่ warp กลับบ้านนะฮะตัวยิ่งบางอยู่มาได้เวลาอัปเกรดแล้วครับอัพ skill ที่สามได้นะฮะจัดไป มา ได้เวลาลุยแล้วครับผม เลนกลางครับแม่มัตเตเยนี่ตัวหลอยป้อมเลยนะฮะ เราจัดไปสองแล้วนะครับผม ตอนนี้ทีมเรานี่ ยังเป็นรองอยู่นะครับ คือเราคิวไปหกตัวเองอะนะครับฝั่งตรงข้ามคิวไปสิบตัวละ มีใครมาเอาอะไรหรือเปล่าไม่มีครับ โอเคปักวอร์ดตรงนี้ก่อนแล้วกัน มามุนโดครับมุนโดมุนโดจ๋ามุนโดจ๋า เฮ้เมื่อกี้เห็นเอเวอรีนแวบๆนี่ไงนี่ครับมาครับเพื่อนกูเพื่อนกูกูเปิดประเด็นให้แล้วอยู่ไหนจ๊ะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้แน่เลยเอ้ยเพื่อนมันเจ้า <laughs> ของจริงว่ะเพื่อนมันของจริงเอาตายตายตายนั่นเรียบร้อยครับอาคาริได้ไปครับเอเวอรีนเดี๋ยวยาสุโอะนะฮะยาสุโอะ เฮ้ยข้างๆเว้ยข้างๆดาเว่นเว้ยข้างดาเว่น ดาเว่นโดนเรียบร้อยครับโดนชิวหน้าเรานะฮะ ได้ไหมอีกตัวหนึ่งเนี่ย ยาสุโอะ ยาโอะยาโอะ ปั๊บเรียบร้อยครับวู้สุดยอด จัดไป ดันป้อมล่างไปเลยครับผมไม่มีใครอยู่ฮะตายไปสามแล้วฝั่งตรงข้าม ไหวไหมนาซัต ไหวไหมมัตตยีเรียบร้อยครับนาซัตกูเก็บไปเรียบร้อยฮะเราดันป้อมไปก่อนครับฝั่งตรงข้ามตายไปสี่แล้วฮะตอนนี้ ดันให้แตกไปเลยฮะ แตกไหม ไม่แตกว่ะ เหมือนมันจะเกิดละหนีก่อนดีกว่ากู มาแล้วอู้ยมาแล้วอิเวลีนฮะอิเวลีน ข้างล่างนี่กำลังก่อม็อบกันเลยนะฮะได้เวลาที่จะต้องจัดแล้วนะครับมา เพื่อนมาเสริมหน่อยเพื่อนกูจะได้ไหมเนี่ยสามหนึ่งเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยครับผมหนึ่ง kill อีกหนึ่ง kill หนึ่ง kill เรียบร้อยครับเอเวลีนเอเวลีนสอง kill นะครับดาวิกเอเวลีนอ่ามุนโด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 จ๋ามุนโดจ๋า มุนโดครับได้หรือเปล่ามุนโดครับมุนโดแม่งเกาะเยอะจัดอืมปล่อยไปแม่ไม่มี skill ด้วยครับ ulti ก็ไม่มี skill ที่สามก็ไม่มีนะฮะมุนโดจ๋ามุนโดจ๋า มุนโดมุนโดโอ้โหไม่ตายไม่ไม่ไหวไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวโอ้ยโดนกูอีก เพื่อนบอกอยากเปิดประเด็นฮะข้างบนนะฮะจัดไปครับอ้อมเลยให้อย่างนี้เรา อ้อมเลยใครวะใครวะอ้าวเอเวอลินเอเวอลินเอเวอลินอีกแล้วครับผม เอเวอลินจ๋าไปไหน อือหือ เรียบร้อยครับหนึ่ง kill หนึ่ง kill ดราเวนดราเวนดราเวนไม่ได้ครับดราเวนไม่ได้แม่อติเข้าไปเดี๋ยวป้อมตีผมตาย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้าฮะเราต้องรู้จักโอ้ยตัวนี้ครับมุนโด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 โอ้โอ้โอ้ไปก่อน ตุ้มไม่โดนครับ ตาม ไม่ได้วะไม่ได้วะเกาะแม่งเยอะจัดว่ะมุนโดของจริงว่ะแม่งยิงไม่เข้าเลยฮะ ยิง โอ้โอ้มันเห็นมันเห็นมันเห็น อืมอืมอืมมุนโดแม่งหิวมุนโดแม่งมุนโดแม่งเคืองมุนโดแม่งเคือง <laughs> มุนโดแม่งเคืองจัด มุนโดเคืองจัดฮะตอนนี้มุนโดเคืองกูแล้ว โอ้ยอือหือมันตามตามผมเว้ย <laughs> มุนโดแม่งเคืองจัดเว้ยแม่งตีไม่เข้าเลยอะของจริงว่ะมุนโดแม่งของจริงว่ะ ตีไม่เข้าเลยฮะ ร่างกายต้องการยาดองครับตอนนี้มุนโดอีกแล้วครับเจ้าเดิมฮะเจ้าเดิมเจ้าเดิมมากลางวงนี้ก็เสร็จสิครับผม มุนโดจ๋าอย่าเพิ่งจ้า ปั๊บเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับมุนโดตีไม่เข้าฮะเราต้องใช้อาศัยการลุมครับ ดาเวนแม่งแรงจัดแรงจัดแรงจัดฮะโอ้โหดาเวนกูดาเวนกูอุ้ยตายแอะเรียบร้อยกู สุดยอดเกือบไปละแม่แม่งแรงจริงแรงจริง ดาเวนแม่งแรงจริงว่ะ มาตีสายดันป้อมครับไป ดักรอดีกว่าอย่างนี้ผมว่าแม่งต้องมาทางนี้แน่นอนเลยน่าไงกูว่าแล้ว เสร็จสิครับผมมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับมาเตอร์ยี ร่างกายต้องการมาทะฮะตอนนี้ มุนโดอีกแล้วครับมุนโดแม่งตีเข้าโคตรยากเลยต้องใช้อาศัยการลุมฮะ มุนโดจ๋ามุนโดจ๋ามุนโดจ๋าได้ไหมมุนโด ไม่ไหวว่ะ อือหือเอาแล้วครับผมชิวหน้าแม่งของจริงว่ะชิวหน้าตัวเปิดเลยฮะทีมเราของจริง นี่ครับได้ไหมนะดาเวนได้ไหมนะ อุ้ยตายเลยกู เพื่อนบอกอยากเกิดก็เปิดมาเพื่อนบอก อ่าเรียบร้อย โอ้ข้างล่างนี่ ไม่เป็นไรวะไม่น่าถึงหรอกมาตุยีนะครับกำลังดันคลิปหรอกข้างล่าง โอเคผมดันป้อมนี่แตกก่อนแล้วกันมาแล้วครับมันกำลังเกิดกันละสองตัวครับ อีกสองตัวยังไม่เกิด มากดกดเข้าไปก่อนครับตอนนี้ เรา ต้อง ดันไว้ก่อนครับช่วงนี้ฮะ ขี้แรงมากขี้เยอะมากอะดูดิ โหสัตว์รัสเซียจริงๆ เรียบร้อย ใครวะเมื่อกี้แป๊บๆอ้าวอ้าวอ้าวมุนโดมุนโดมุนโดครับมุนโดมุนโดจ๋า มุนโดจ๋าไม่ได้เว้ยเพื่อนได้เว้ย จัดไปสองคิวครับชิวน่า ไปดันป้อมข้างบนน่าจะจบแล้วแหละนะครับเขาตายกันหมดแล้ว ต้องจบต้องจบนะฮะตอนนี้ง่วงนอนแล้วเนี่ย ได้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าจ้าอย่าจ้า ยาสุโอะยาสุโอะอืมยาสุโอะ ไม่เป็นไรครับเพื่อนได้ครับ อ่าเรียบร้อยครับจบไปแล้วฮะสำหรับแมตช์นี้นะครับผม สุดยอด ถือว่ามันจริงนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะคิเยอะมากนะครับในช่วงอ่า late game เนี่ยนะครับ สุดยอดนะครับ ใครได้ เอ็ม วี พี วะดูก่อนดูก่อน อ่าผมได้ เอ็ม วี พี นะครับค่าเก้าตายสองช่วยสิบนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโหดมากๆนะครับโอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ